สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนล โอ้ยแถวนี้เขามีอะไรกัน โอ้ย เมื่อเจ้าได้ยังกัน ฮะพวกเจ้าได้ยังกัน
ใช่ต้นหนอ ไปมากันหมดเลยอุตส่าห์แบ่งทีม
โอ้
ไปไทย
อะไรมาบุญไทยกันเถอะ
ตอนนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะเก็บปลาได้กลางเดินนะ โอ้โหพี่ชัยเกือบหลุม
เฮ้ยเราไม่รู้จะไปไหนกัน
ปลาเขิน ล่าสุดปลาเขินไม่กล้าขึ้น
เฮ้ย ไอ้กุยปะแซงคลิปไปเด้อคุณเด้อ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ